ไอ้โด่งกำลังหน้าบานอยู่ที่โต๊ะเก็บเงินในร้านของมันผมเงยดูป้ายหน้าร้านทำด้วยอักษรพลาสติกสีแดงพื้นขาวแล้วอดหัวเราะไม่ได้เพราะมีชื่อร้านว่าศักโด่งพาณิชย์พอมันเห็นผมเข้าก็กระวีกระวาดลุกออกมาต้อนรับ หมูนี่งานยุ่งเลยไม่ได้ไปหาลูกพี่เลยมันออกตัวไม่ต้องไปที่โรงแรมนั้นอีกแล้วกูย้ายแล้วไปอยู่ไหนครับยังไม่รู้อ่ะแล้วเสื้อผ้าทิ้งไว้ที่นั่นยังย้อนไปเอาไม่ได้ตำรวจคอยตะครุบกูอยู่ ไอ้โด่งตีหน้าเหรอเอาอีกแล้วเรื่องอะไรกันครับมึงอย่ารู้เลยหาข้าวมากินดีกว่าแล้วเตรียมตัวไปกับกู มันตะโกนเรียกเมียออกมาบริการเรื่องอาหารการกินขณะที่เขาไปอาบน้ำครึ่งชั่วโมงให้หลังเราทั้งสองก็มาปรากฏตัวหน้าโรงแรม มึงเข้าไปบอกพนักงานว่ามิสเตอร์อารีเบนฮุเซนแห่งมาลายูจะมาพักเราเลือกห้องเบอร์213หรือ215ให้กู ไอ้โด่งพุบหายเข้าไปพักหนึ่งก็ออกมาพร้อมบ่อยที่โค้งให้ผมอย่างงามก่อนเปิดประตูรถ กระเป๋าเดินทางของท่านครับเขาพูดภาษาอังกฤษชนิดพอใช้ได้ไอ้โด่งอ้อมไปเปิดที่เก็บของท้ายรถบ่อยยกกระเป๋าขนาดเครื่องไม่เอี่ยมที่เพิ่งซื้อจากร้านแถวสะพานควายพร้อมเสื้อผ้าบรรจุอยู่เต็มแล้วนำผมเข้าไปในโรงแรม 215 please receptionist สาวสวยบอกผมขณะที่บ่อยรับกุญแจห้องหมายเลข215จากเธอ นึกไม่ถึงผู้หญิงกรุงเทพจะสวยขนาดนี้ผมหยอดลูกยอเป็นภาษาอังกฤษสำเนียงมาลายูเพื่อทำทางไว้ก่อนเธอยิ้มแก้มแทบแตกผมทำเซ่อซ่าวางใบละร้อยลงบนเคาน์เตอร์เป็นการตกรางวัลคนยกกระเป๋าเห็นเข้ารีบเดินตัวปลิวพาผมขึ้นบันไดไปชั้นบนเพื่อหวังจะได้รางวัลอย่างนั้นบ้างแล้วเขาก็สมหวังเมื่อผมควักเงินให้20 บาทหลังจากไขกุญแจเปิดห้องเอากระเป๋าเข้าไปเก็บเรียบร้อย ขอบพระคุณครับจะใช้อะไรผมกรุณากดสัญญาณได้เลยเขาโค้งจนหัวแทบจะหลดพื้นก่อนจากไป ผมเปิดเครื่องปรับอากาศแล้วโดดขึ้นเตียงหลับตานิ่งเพื่อพักผ่อนร่างกายและสมองที่ตรากตรำทำงานมานานเห็นใบหน้าปริชาติลอยเด่นในห้วงสำนึกผู้หญิงคนนี้พบกันอย่างแปลกประหลาดเริ่มตั้งแต่ถูกจิ๊กโก๋กลุ่มหนึ่งฉุดเข้าห้องในโรงแรมเป็นต้นมาและต่อจากนั้นก็พบกันอีกในลักษณะที่เธออ้างว่าบังเอิญซึ่งผมไม่อยากเชื่อพฤติการเธอเป็นไปอย่างลี้ลับแม้กระทั่งชื่อก็ขอยืมคุณหญิงคนใหม่ของท่านเจ้าคุณบริบาลทักษิณบุรีมาใช้หรือว่าเธอไม่ได้อยู่ในบ้านนั้นผมคิดและชื่ออาจไปพ้องคุณหญิงเข้าพอดีก็ได้เอาไว้ให้เสร็จธุรกิจเสียก่อนค่อยพิสูจน์กันใหม่เรื่องแค่นี้ไม่พ้นความสามารถผมไปได้หรอกนา เสียงกริ่งโทรศัพท์ที่โต๊ะเล็กๆใกล้เตียงนอนดังกังวานผมเอื้อมมือไปรับ จะลงมาดินเนอร์ไหมคะ receptionist สาวส่งเสียงหวานถามขึ้นมาดิฉันจะได้สั่งจัดเตรียมไว้ให้ค่ะขอบคุณครับขอบีฟสเต็กทอดน้ำมันเนยสักจานเหล้าเบอร์เบิลมีไหมครับมีทุกอย่างที่คุณปรารถนาค่ะผมยิ้ม รวมตลอดถึงสิ่งที่ไม่ใช่อาหารด้วยล่ะครับ <laughs> เราเพิ่งรู้จักกันค่ะผมจะยืดเวลาอยู่ในเมืองไทยให้นานออกไปอีกเพื่อคุณคนเดียวขนาดนั้นเชียวเหรอคะถ้าคุณไม่รังเกียจขอเชิญทานอาหารด้วยกันขอประทานโทษค่ะในเวลางานดิฉันทำอย่างนั้นไม่ได้โอกาสหน้ายังมีถ้าคุณจะเปิดโอกาสให้ผมตกลงค่ะ เธอวางหูโทรศัพท์ผมเด้งตัวจากเตียงเข้าห้องน้ำเปิดน้ำอุ่นจนเต็มอ่างแล้วลงไปนอนแช่ความอ่อนเพลียหายไปเป็นปลิดทิ้งความกระปรี้กระเปร่าเข้ามาแทนที่ผมทบทวนแผนการขั้นต่อไปอีกครั้งกระทั่งอาบน้ำเสร็จแต่งตัวอย่างพิถีพิถันให้สมกับเป็นเศรษฐีมาเลแล้วออกจากห้อง ขณะเดินผ่านห้อง214ผมหยุดจุดบุหรี่พร้อมทั้งกวาดตามองไปรอบๆไม่มีคนอยู่ในบริเวณนั้นจึงแนบหูฟังประตูไม่ได้ยินเสียงทำงานของเครื่องปรับอากาศคงไม่มีใครอยู่และคงทิ้งลูกกุญแจไว้กับพนักงานต้อนรับสาวสวยความหวังกำลังรออยู่แค่เอื้อมผมผละออกจากประตูก้าวลงบันไดไปชั้นล่าง receptionist โปรยยิ้มอย่างอ่อนหวานเธอพูดภาษาอังกฤษกระเด็ดไปทางสำเนียงอเมริกัน สั่งอาหารให้เรียบร้อยแล้วนะคะผมมองข้ามไหล่ไปยังแผงด้านหลังเห็นกุญแจห้อง214ร้อยติดกับป้ายพลาสติกสีขาวแขวนอยู่ในช่องของมัน ขอบคุณในความกรุณาแต่เสียดายที่ไม่มีคุณร่วมโต๊ะด้วยผมดำเนินตามแผนกำลังทำงานค่ะแม้แต่น้ำส้มคั้นสักถ้วยก็ไม่ได้หรอครับเธอตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่งอีก5 นาทีดิฉันจะตามไปห้องอาหารอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผมจะรอ ผมกล่าวจบก็ก้มศีรษะให้หล่อนก่อนก้าวไปตามทางเดินที่ปูด้วยพรมสีเขียวพบไอ้โด่งนั่งเตะท่าอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ตรงเก้าอี้ชุดหน้าห้องอาหารผมเฉียดเข้าไปใกล้แล้วสะดุดเท้าให้รู้ว่าเตรียมตัวทำงานตามที่นัดกันไว้แต่ต้นได้แล้วมันพยักหน้าแล้วอ่านหนังสือพิมพ์ต่อ อากาศในห้องอาหารถูกปรับแบบเย็นสบายผมเลือกโต๊ะตรงมุมห้องห่างจากประตูกระจกมากที่สุดแล้วสั่ง bourbon on the rock และน้ำส้มคั้นจากพนักงานเดินโต๊ะพอเครื่องดื่มทั้งสองชนิดวางอยู่ตรงหน้า receptionist สาวก็ผลักประตูเดินเข้ามาพอดีผมลุกขึ้นต้อนรับเลื่อนถ้วยน้ำส้มให้เธอ เชิญครับได้ครู่เดียวนะคะเป็นห่วงลูกค้าค่ะมีคนมาพักมากไหมครับผมรุดหน้าโรงแรมของเราเป็นขนาดกลางมีห้องเพียง60ห้องก็มักเต็มเสมอค่ะแต่ดูเหมือนห้องใกล้ๆผมยังว่างนี่อ๋อคุณหมายถึงห้อง214ละมั้งผมพยักหน้ามีคนพักค่ะแต่ออกไปข้างนอกค่ะเหรอครับมิสเตอร์วังเฉากูค่ะมาจากฮ่องกงค่ะนักธุรกิจละมั้งพ่อค้านาฬิกาค่ะแกพักที่นี่นานแล้วประเดี๋ยวก็คงกลับถ้าอยากรู้จักดิฉันจะแนะนำให้รู้จักนะคะผมโบกมือไม่ต้องหรอกครับแขกอย่างผมไม่ค่อยถูกกับเจ๊ก <laughs> ในมาเลเซียมีคนจีนอาศัยมากนี่คะก็เพราะเหตุนี้จึงไม่ค่อยเป็นมิตรกันครับคุณจะพักที่นี่นานแค่ไหนคะผมส่งตาเจ้าชู้ให้เธอจนกว่าคุณจะเบื่อหน้าผม เธอค้อนอย่างน่าเอ็นดูเบื่อถึงนี้แล้วค่ะขออภัยนะคะต้องขอตัวกลับไปทำงานค่ะผมลุกขึ้นเดินอ้อมไปข้างหลังขยับเก้าอี้ให้เธอกลิ่นน้ำหอมราคาแพงกระทบจมูกจนต้องสูดเข้าปอดเต็มที่หวังว่าคงได้ดินเนอร์กันสักครั้งนะครับค่ะและถ้าเป็นไปได้อยากขอ dancing กับคุณสักเพลงเธอทำปากจูที่นี่ไม่มี dancing room ค่ะผมหมายถึงที่อื่นไงครับค่ะแล้วจะบอกให้ทราบเมื่อถึงโอกาสนั้นนะคะ เธอยิ้มให้ผมอีกครั้งก่อนจากไปไอ้โด่งสวนเข้ามาผมตะโกนเรียกบ่อยให้จัดบีฟสเต็กเพิ่มอีกหนึ่งที่เรียบร้อยไหมผมถามไอ้โด่งส่งก้อนเทียนให้ผมพร้อมทั้งกล่าวผมกดแบบลูกกุญแจไว้ทั้งสองด้านเลยมีคนเห็นมึงมั่งไหมมันส่ายหน้า ศูนย์ปลอดลูกพี่ เออดี ผมส่งก้อนเทียนคืนให้มัน เช้ารีบไปวังนครเกษม จัดการปลอมให้เหมือนเลยนะ แล้วมึงต้องรอมาให้กู ข้อสำคัญคือระวังนักสืบกองปราบจะสะกดรอยตามมึงถึงที่นี่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ไอ้โด่งเข้ามาหาผมในห้องนอนตอน4 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นพร้อมลูกกุญแจปลอมและตะไบอันเล็กๆ เราไม่มีแม่กุญแจให้เจ๊กมันลอง มันอธิบายประกอบ ถ้าไขไม่ออกต้องใช้ตะไบแต่งอีกนิดหน่อยครับ กูเข้าใจ ลูกพี่เห็นเจ้าของห้องหรือยัง ผมพยักหน้า เมื่อคืนมันกลับมาตอน4 ทุ่มกูกำลังจีบผู้หญิงคนนั้นพอดี หน้าตาเป็นไงครับ ก็เหมือนเจ๊กฮ่องกงสิวะ จะใช้อะไรผมอีกไหมมึงจะไปไหน กลับบ้านช่วยเมียขายของครับ เออดี รอที่นั่น ถ้ากูมีธุระจะไปตาม ไอ้โด่งออกจากห้อง ผมพิจารณาลูกกุญแจอยู่ครู่จึงลงไปข้างล่าง ผู้ที่อยู่ในเคาน์เตอร์ไม่ใช่ receptionist สาวคนนั้น เพราะเธอเข้าเวรตั้งแต่4 โมงเย็นจนถึง2 ยาม ผมแวะไปขอต่อโทรศัพท์ แต่ตาจับจ้องที่แผงกุญแจ ไม่มีหมายเลข214แขวนอยู่จึงรู้ทันทีว่าวังเฉากุยังไม่ออกจากห้อง ผมวางหูโทรศัพท์หลงกุญแจห้องส่งให้พนักงานต้อนรับ ถ้ามีใครโทรถึงฉัน กรุณาบอกว่าอีกครึ่งชั่วโมงให้เรียกมาใหม่ ครับ ผมเดินออกจากโรงแรมเลี้ยวซ้ายไปตามถนนจนถึงร้านกาแฟปากซอยจึงพาตัวเข้าไปเป็นส่วนประกอบ สั่งไข่ลวกและชาร้อนมาดื่ม คอยจับตาดูวังเฉากูจะผ่านออกมา นาฬิกาข้อมือบอกเวลา 5:10 น.รถแท็กซี่คันหนึ่งเลี้ยวออกจากโรงแรม ผู้ที่นั่งซุกตัวตรงมุมซ้ายด้านหลังคือคนที่กำลังสนใจในขณะนี้ ผมเรียกเจ้าของร้านมาคิดเงินแล้วเดินกลับเข้าในโรงแรมอีกครั้ง ไม่มีใครโทรมาถึงท่านเลยครับ พนักงานต้อนรับรายงานเป็นภาษาอังกฤษขณะที่ผมรับกุญแจห้อง ฉันติดต่อได้แล้วเมื่อกี้นี้เองจะให้ผมรับใช้อะไรอีกไหมครับ ผมยิ้ม ไม่ต้อง ฉันไม่ต้องการให้ใครขึ้นไปรบกวนจนกว่าจะถึงบ่าย 2 โมงครับ ผมชำเลืองดูแผงกุญแจอีกครั้งหนึ่ง เห็นป้ายพลาสติกสีขาว อักษรแดงบอกหมายเลข 214 ชัดเจนแขวนอยู่ในช่องของมัน ผมก้าวขึ้นบันไดไปชั้นบนแล้วตรงไปยังห้องนั้น สอดลูกกุญแจปลอมที่ไอ้โด่งเอามาให้เข้าไปในรูกุญแจ หมุนขวา ลูกบิดเริ่มเคลื่อนไหว แสดงว่าเจ๊กเวิ้งนครเกษมยังคงดำรงความเป็น Championship of the World ในการทำกุญแจปลอมอยู่ ผมดึงลูกกุญแจออกผลักประตูเข้าไปแล้วงับปิดไว้ตามเดิม ลักษณะเครื่องตกแต่งภายในห้องนี้เหมือนกับห้องผมไม่มีผิด กระเป๋าเสื้อผ้าวางอยู่บนโต๊ะเตี้ยๆปลายเตียง ผมปลัดไปที่นั่นแล้วเปิดดู พบของกระจุกกระจิกเช่นถุงเท้า ผ้าเช็ดหน้า นาฬิกาข้อมือตัวอย่างทั้งหญิงชายหลายชนิดบรรจุในกล่อง นอกจากนี้ยังมีตัวอย่างลิปสติกและแป้งผัดหน้าของผู้หญิงอีกหลายชิ้น ค้นจนทั่วก็ไม่พบเอกสารที่ต้องการ จึงจัดสิ่งของเหล่านั้นให้อยู่ลักษณะเดิมและปิดกระเป๋า ตู้ใส่เสื้อผ้าเป็นอันดับต่อไป มีเสื้อเชิ้ตกางเกงหลายตัวแขวนอยู่ที่ราว ผมดึงลิ้นชักเล็กออกดู สิ่งของที่วางอยู่ในนั้นทำให้เกิดความสนใจขึ้นมาทันที มันคือกล้องถ่ายรูปขนาดจิ๋วยี่ห้อไมน็อกซ์ซึ่งเป็นเครื่องมือชนิดหนึ่งของจารชน วางคู่กับกล่องล้างฟิล์มด้วยตัวเอง ส่วนน้ำยาล้างฟิล์มวางอยู่ตรงมุมด้านซ้ายมือของตู้ชั้นล่าง และน้ำยานั้นพร่องไปจากขวด แสดงว่ามีการใช้เครื่องมือเหล่านี้มาก่อนแล้ว ผมหยิบกล้องขึ้นมาพิจารณาดูก็รู้ว่าไม่มีฟิล์มบรรจุอยู่ในนั้นถ้าผมหาฟิล์มที่ล้างเสร็จแล้วพบก็จะเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนเป็นอย่างมากผมรูดคอปกเสื้อเชิ้ตตามรอยพับของกางเกงที่คิดว่าน่าจะเป็นที่ซุกซ่อนฟิล์มขนาดเล็กแต่ก็ไม่พบอะไรมือไปโดนเข็มขัดหนังสีดำเส้นหนึ่งที่พาดอยู่บนราวกางเกงจึงหยิบดูเข็มขัดนี้ยังไม่ได้ใช้มีกระดาษบอกความยาวติดอยู่ตรงปอกถูกแกะออกวังเฉากูซื้อมาไว้ทำไมนะผมคิดทั้งที่ตัวเองก็มีอยู่แล้วเส้นหนึ่งผมจึงถือเข็มขัดเดินไปที่โต๊ะไฟฟ้าหัวเตียงเพื่ออาศัยแสงสว่างตรวจดูโดยละเอียด ผมพบเส้นด้ายสีดำที่เย็บหนังเข็มขัดทั้งด้านนอกด้านในให้ติดกันมีรอยถูกเลาะออกแล้วเย็บใหม่ด้วยด้ายคนละชนิดแต่สีเดียวกันผมกลืนน้ำลายลงคอยังไม่รู้ตัวพร้อมทั้งล้วงมีดพับอันเล็กจากกระเป๋ากางเกงมาตัดตามรอยนั้นสิ่งที่บรรจุอยู่ตรงกลางระหว่างหนังทั้งสองด้านทำเอาหัวใจพองโตเพราะมันคือฟิล์มรูปถ่ายจากกล้องไมน็อกซ์ซึ่งล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วผมส่องดูกับไฟแต่ดูไม่ออกอะไรเป็นอะไรเพราะเล็กเหลือเกินจึงเก็บฟิล์มม้วนนั้นไว้ในซองธนบัตรปัญหาที่ขบคิดคือจะทำยังไงดีกับเข็มขัดถ้าขืนทิ้งไว้เช่นนี้วังเฉากูต้องรู้แน่ว่ามีนักเลงดีเข้ามาล้วงความลับผมตัดสินใจม้วนใส่กระเป๋ากางเกงเพื่อจะเอาออกไปให้เมียไอ้โด่งเย็บให้เหมือนเดิมถึงแม้วังเฉากูจะกลับเข้าห้องตอนที่เย็บยังไม่เสร็จก็ไม่แน่ว่าเขาจะเปิดตู้เพื่อดูเข็มขัดเส้นนี้ถึงเขาจะรู้ว่ามันหายไปทั้งเส้นก็ยังดีกว่าถูกทิ้งในสภาพเช่นนี้ซึ่งเหมือนกับพวกแทะชาติที่โกงกินแล้วมีเจตนาไม่เช็ดปากปล่อยให้บรรดาสรรพสิ่งที่ยัดทานเข้าไปติดตามไรฟันแล้วยังขายตั๋วเก็บเงินพวกแมลงหวี่ที่อยากดูเศษอาหารอันมั่งคั่งเหล่านั้นเพื่อเป็นการอวดศักดาว่ากูจะกินของกูอย่างนี้มึงจะทำไมกันวะ ไอ้ผมนั้นก็เป็นแมงหวี่ตัวหนึ่งพูดไม่ออกได้แต่กรอกหน้านักมวยนะไม่กลัวหรอกครับถึงยังไงเตะถีบกันได้แต่คนหน้าด้านสิครับสู้ไม่ไหวยิ่งด่ามากเข้าพ่อยิ่งยัดทานหนักเข้าไปอีกจนเราต้องกระดากไปเอง ย้อนไปที่ตู้เสื้อผ้าตรวจดูความเรียบร้อยครั้งหนึ่งก่อนเซกู๊ดบายออกจากห้องขณะผลักประตูปิดเข้าไปตามเดิมก็ได้ยินเสียงใสๆหัวเราะทั้งเบื้องหลังหันไปดูแล้วหัวใจแทบหยุดเต้นความรู้สึกอยากแทรกแผ่นดินหนีหรือไม่ก็เหาะขึ้นบนท้องฟ้าจะได้ไม่ต้องพบกับบุคคลผู้นี้อีกมาพักอยู่ที่นี่เหรอคะปริชัดถามพร้อมกับตาจ้องจับที่หมายเลขห้องผมตัดสินใจเล่นละครทันที Morning Miss How do you do <laughs> เปลี่ยนสัญชาติตั้งแต่เมื่อไหร่คะลมกรด ผมตีหน้าเซอร์ต่อ ลมกรด Who is ลมกรดคุณนะสิเลิกตลกสักทีเถอะนะ เมื่อหมดทางจะแสดงละครต่อผมก็ต้องยิ้มแย่ๆไปไหนมาครับได้ข่าวโรงแรมนี้จะให้ทหารอเมริกันเช่าฉันมาดูเพื่อเสนอรายละเอียดให้ Air Force ห้องพักสบายไหมคะก็ไม่เลวนะครับสำหรับโรงแรมชั้นกลางขอดูสภาพภายในห้องคุณหน่อยได้ไหม ผมกลืนน้ำลายลงคออย่างยากเย็นพร้อมทั้งคิดว่าทำยังไงดีเพราะห้องที่เธอเห็นผมออกมาเมื่อครู่ไม่ใช่ห้องผมยังไม่ทันตัดสินใจอย่างใดเธอก็พูดอีกถ้าคุณคิดว่าเป็นการละลาบละล้วงไม่ต้องก็ได้ค่ะเปล่าครับผมรีบปฏิเสธกำลังคิดว่าจะสั่งเครื่องดื่มอะไรมาต้อนรับคุณดีเธอยิ้มก่อนกล่าวตอนนี้คุณเป็นกาแฟสักถ้วยผมตีหน้าตายเดินไปหน้าห้อง215แล้วล้วงกุญแจออกมาไข เอ๊ะยังไงกันคุณพักห้องไหนนะห้องนี้ครับแล้วก็เมื่อกี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง ผมเบี่ยงตัวให้เธอเดินเข้าไปในห้องแล้วปิดประตูเพราะต้องเปิดเครื่องทำความเย็นเธอหันมามองหน้าผมอย่างงงๆ หมายความว่าเมื่อกี้คุณเข้าห้องผิดอย่างนั้นเหรอคะไม่ใช่ผมตั้งใจให้เป็นเช่นนั้นเธอขมวดคิ้วก็หมายความว่าอย่าเพิ่งเข้าใจผิดครับผมไม่เลวขนาดนั้นหรอกนะงั้นคุณเข้าไปทำไมดูสภาพห้องให้เรียบร้อยซะก่อนแล้วค่อยคุยกันครับเธอสำรวจจนทั่วแม้กระทั่งห้องน้ำผมถือโอกาสตอนนั้นกดกริ่งเรียกบ่อยมาสั่งกาแฟ2ถ้วยเธอมีปัญหาอีกทำไมต้องสั่งเป็นภาษาอังกฤษ ผมมาพักในฐานะชาวมาลายูปริชัดขยับจะถามแต่ผมชิงอธิบายเสียก่อนความจำเป็นบางประการผมต้องทำเช่นนี้คงลึกลับสำหรับฉันก็ไม่เชิงถ้าหากคุณไม่พูดให้รู้ถึงหูคนอื่น <laughs> ฉันเป็นศัตรูกับคุณหรือเปล่าก็เพราะอย่างนี้นะสิผมจึงกล้าเล่าให้ฟังเพื่อคุณจะได้ไม่เข้าใจผิดคิดว่าผมเป็นขโมยเล่าต่อสิคะ ผมมาที่นี่เพื่อทำงานชิ้นหนึ่งซึ่งไม่ใช่ตัวเองและงานชิ้นนั้นอยู่ในห้องที่คุณเห็นผมออกมาเมื่อครู่ใครคือเจ้าของห้องนั้นคะเป็นคนจีนมาจากฮ่องกงเธอพยักหน้าฉันพอเข้าใจแล้วแล้วไงคะแต่งานยังไม่สำเร็จผมต้องรีบออกมาก่อนเพราะกลัวเจ้าของห้องจะกลับมาตอนที่ผมอยู่ข้างในคุณจะทำต่อไหมฉันดูต้นทางให้ขอบคุณครับไม่ใช่เดี๋ยวนี้ต้องอีกราวครึ่งชั่วโมงผมถึงกลับเข้าไปใหม่ทำไมต้องเป็นอย่างนั้น ความคิดชนิดหนึ่งแวบเข้าสู่สมองผมล้วงเข็มขัดเส้นนั้นออกมา ถ้าคุณจะกรุณาเย็บหนัง2ชิ้นให้สนิทเหมือนเดิมแล้วก็จะดีไม่น้อยเธอรับไปพิจารณาก่อนกล่าว ฉันไม่มีเครื่องมือค่ะเดี๋ยวผมหาให้ใน10 นาทีตกลงค่ะผมรีบเด็ดด้ายสีดำที่ใช้เย็บเข็มขัดเส้นนั้นใส่กระเป๋าเสื้อเชิ้ตแล้วเผ่นออกจากโรงแรมตรงดิ่งไปยังร้านขายของเบตเตอร์เลตปากซอยซื้อเข็มและด้ายชนิดเดียวกันเมื่อได้แล้วก็รีบกลับมาทันทีระหว่างปริชัดกำลังเย็บอยู่เธอถามอะไรอยู่ในเข็มขัดคะผมขอสงวนคำตอบครับสิ่งที่ได้มาทำความสำเร็จให้คุณไหมยังไม่แน่ครับฉันช่วยอะไรได้อีกคะผมส่ายหน้าเท่านี้ก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้วครับแล้วนี่คุณต้องเอาเข็มขัดกลับเข้าไปในห้องนั้นตามเดิมอย่างนั้นเหรอคะใช่ครับเรียบร้อยค่ะผมคว้ามาตรวจดูรอยเย็บเมื่อเห็นว่ามันแนบเนียนดีแล้วจึงยัดใส่กระเป๋ากางเกงแล้วขยับจะออกไปปริชัดถามขึ้นคุณแน่ใจนะเจ้าของห้องยังไม่กลับตอนที่ผมกลับจากซื้อเข็มและด้ายก็ยังเห็นกุญแจห้องแขวนอยู่ที่แผงนะครับแล้วถ้าเขากลับมาตอนที่ฉันกำลังเย็บนี่ล่ะคะ จริงสินะผมคิดเธอฉลาดกว่าผมตั้งเยอะ งั้นต้องลงไปดูที่แผงอีกครั้งฉันแสดงเองคุณขึ้นขึ้นลงลงบ่อยนะคนสงสัย กล่าวจบเธอก็ออกจากห้องหายไปครู่หนึ่งก็กลับเข้ามาเชิญตามสบายค่ะผมเข้าห้องนั้นด้วยวิธีเดิมและเมื่อเก็บเข็มขัดเข้าตู้แล้วก็กวาดดูความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งจนแน่ใจว่าไม่มีสิ่งใดเป็นพิรุธจึงกลับห้องพักภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้ต้องชะงักอยู่กับที่ ปริชัดกำลังถือปืนพกกระบอกเล็กจ้องตรงมายังระดับอกผม คุณทำงานให้ใครเธอถามไม่มีทางเลือกเป็นอย่างอื่นนอกจากทำใจดีสู้เสืออย่าล้อเล่นนะฉันต้องการคำตอบประสาททุกส่วนตึงเครียดผมขยับเข้าไปอีกยืนนิ่งๆเธอตวาดระยะนี้ยิงไม่ผิดแน่ผมยิ้มอย่างใจเย็นเสียงปืนจะทำให้คุณหนีไม่พ้น ห้องปรับอากาศแบบนี้เก็บเสียงได้ดีเจ้าค่ะ จำเป็นเสียแล้วที่ต้องเสี่ยงกับกระสุนนัดแรกผมคิดถ้ามันไม่เจาะสมองหรือทะลุหัวใจในทันทีผมเป็นชนะเด็ดและถ้าเป็นรองผมจะขยี้ให้แหลกคามือแต่ต้องหลังจากพิสูจน์แล้วว่ารสชาติของผู้หญิงแบบนี้ซาบซ่านเผ็ดร้อนสักเพียงไร เมื่อตัดสินใจเสร็จผมก็พุ่งตัวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเหมือนนักรักบี้ที่คว้าเอวคู่ต่อสู้ขณะที่วิ่งถือลูกไปวางหลังเส้นประตูยังไงอย่างนั้นแต่ความหวังก็ต้องพังทลายลงอย่างสิ้นเชิงเมื่อที่หมายของผมเอี้ยวตัวหลบอย่างว่องไวคล้ายกับรู้ล่วงหน้าว่าผมต้องหาทางออกด้วยวิธีนี้ผมจึงคว้าอากาศเข้าเต็มรักหัวกระแทกเข้ากับขอบเตียงเต็มแรงจนสะท้านไปหมดทั้งสมองมีหนำซ้ำตรงบริเวณก้านคอยังถูกตีด้วยท่อนแขนแม้จะไม่ใหญ่เท่าผู้ชายอกสามศอกแต่ก็ทำให้เรี่ยวแรงหมดไปในบัดดลหูผมมันได้ยินเสียงหัวเราะของผู้มีชัยดังกึกก้องพยายามบังคับประสาททุกส่วนให้ทำงานเป็นปกติแต่ก็หมดหวังจะทำเช่นนั้นได้การพ่ายแพ้ในครั้งนี้ต้องจดจำไปจนวันตายนี่คือความนึกคิดครั้งสุดท้ายของผมก่อนที่สติจะดับวูบลง